อดีตนครโบราณแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันอำเภอหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี จุดเริ่มต้นของยุคประวัติศาสตร์ในดินแดนประเทศไทย ร่องรอยความเจริญนับพันปีคือรูปลักษณ์ ประจักษ์พยานถึงความเป็นอู่ทองทางอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองถนนมาลัยแมน ใกล้ที่ว่าการอำเภออู่ทองและโรงเรียนอู่ทองศึกษาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี จัดตั้งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง สถานที่เก็บรักษาโบราณวัตถุจากการขุดสำรวจและบูรณะเมืองโบราณอู่ทอง จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ กรมศิลปากรขุดแต่งโบราณสถานเพิ่มเติม พบโบราณวัตถุศิลปะสมัยทวาราวดีจำนวนมาก จึงจัดสร้างอาคารถาวร ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองวันที่ สิบสาม พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ต่อมาได้รับงบประมาณสร้างอาคารเพิ่มเติมอีกหลังหนึ่ง จัดแสดงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีของเมืองโบราณอู่ทอง รวมทั้งวัฒนธรรมยุคต้นประวัติศาสตร์
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทองดำเนินการมาแล้วถึง สี่สิบแปด ปีเศษ การจัดแสดงนิทรรศการถาวร เราจะเน้นในเรื่องของแสงสว่างในการจัดแสดงให้มีความสวยงามทางศิลปะ เน้นในเรื่องของป้ายคำบรรยายให้เข้าใจง่าย เราได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้อธิบายโบราณวัตถุ
อาคารจัดแสดงที่หนึ่ง นิทรรศการเกี่ยวกับเมืองโบราณอู่ทองและวัฒนธรรมทวาราวดี แสดงพัฒนาการของเมืองโบราณอู่ทองสมัยก่อนประวัติศาสตร์ พัฒนาสู่สังคมต้นประวัติศาสตร์สมัยทวาราวดี มีสองห้อง ห้องจัดแสดงหนึ่ง บรรพชนคนอู่ทอง หลักฐานการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์แบบสังคมเกษตรกรรมยุคหินใหม่ต่อเนื่องถึงยุคโลหะ ประมาณ สามพัน ปีมาแล้ว ราว สองพัน ปีที่ผ่านไปอู่ทองเจริญขึ้น เป็นเมืองท่าศูนย์กลางการติดต่อค้าขายสำคัญของชุมชนโบราณ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับจีนและอินเดีย โบราณวัตถุสะท้อนปฏิสัมพันธ์ผ่านการค้าอาทิ ลูกปัดชนิดต่างๆทำด้วยหินมีค่านำเข้าจากอินเดีย เหรียญกษาปณ์โรมัน ชิ้นส่วนประติมากรรมดินเผารูปพระภิกษุอุ้มบาตรอิทธิพลศิลปะอมราวดี โบราณวัตถุทางพระพุทธศาสนาเก่าแก่ที่สุดเท่าที่พบในประเทศไทย พระพุทธรูปศิลปะอมราวดี อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม พระพุทธรูปศิลาและสำริด พุทธศิลป์ผสมผสานงานช่างท้องถิ่น ภายใต้วัฒนธรรมทวาราวดี เช่นเดียวกับที่พบในเมืองนครปฐมและเมืองคูบัวจังหวัดราชบุรี นอกจากนี้ยังพบเครื่องประดับทองคำและลูกปัดทองคำสมัยทวาราวดี ลูกปัดทำจากหินหรือแก้ว แผ่นดินเผารูปเกือกม้า มีภาพบุคคลหรือเทวดาอยู่ภายใน อิทธิพลศิลปะอินเดียผสมผสานท้องถิ่น ตราประทับดินเผา จารึกดินเผา จานภาษาสันสกฤตบนแผ่นทองแดงสรรเสริญพระนามกษัตริย์ยุคโบราณ เหรียญเงินสมัยทวาราวดี ศิวลึงศิลาอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ และเอกมุกลึง รูปสลักพระศิวะบนแท่นหิน อิทธิพลศาสนาพราหมณ์ฮินดู จารึกสลักอักษรอินเดียใต้ยุคต้นในดินแดนสุวรรณภูมิจากวัดเขาทำเทียม เขตอำเภออู่ทองจานข้อความปุษยคีรี นามของอารามสร้างยุคพระเจ้าอโศกมหาราชในชมพูทวีป จารึกเก่าแก่ซึ่งค้นพบในภาคกลางของประเทศไทยแสดงว่า วัดเขาทำเทียมน่าจะเป็นพุทธสถานยุคแรกๆที่สร้างในดินแดนประเทศไทย ห้องจัดแสดงสอง อู่ทองศรีทวาราวดี ความสำคัญของเมืองโบราณอู่ทองฐานะชุมชนสมัยต้นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ศูนย์กลางการค้าและพระพุทธศาสนาก่อนแพร่กระจายความเจริญไปสู่ชุมชนโบราณอื่นๆร่วมสมัย เมืองโบราณสมัยทวาราวดีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก หรือประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ผังรูปวงรี คูน้ำคันดินล้อมรอบ ภายในตัวเมืองและอาณาบริเวณประกอบด้วยโบราณสถานกระจายอยู่ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ แห่ง ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นโบราณสถานคอกช้างดิน กลุ่มศาสนสถานและสิ่งก่อสร้างเนื่องในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย รวมทั้งปูนปั้นพ่อค้าชาวเปอร์เซีย เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ แปดถึงสิบ โบราณวัตถุสำคัญได้แก่พระพุทธรูปสำริด พระพุทธรูปดินเผา พระพิมพ์ดินเผา ประติมากรรมดินเผา ลูกปัด เครื่องประดับ เครื่องมือเครื่องใช้ ชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมและลวดลายปูนปั้น โดยเฉพาะธรรมจักรศิลาพร้อมแท่นและเสาตั้ง อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย อาคารหมายเลขสอง เทคนิคสื่อผสมสมัยใหม่ ห้องจัดแสดงชั้นบนส่วนที่หนึ่ง พัฒนาการทางประวัติศาสตร์บนผืนแผ่นดินสุวรรณภูมิ อารยธรรมดินแดนสุวรรณภูมิ แหล่งการค้าสำคัญของโลกยุคโบราณตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ กระทั่งเข้าสู่สังคมเมืองและการค้าระหว่างชุมชนโบราณต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก ส่วนที่สอง สุวรรณภูมิการค้าของโลกยุคโบราณ จำลองการค้าทางทะเลจากคาบสมุทรอินเดียสู่ดินแดนสุวรรณภูมิเมื่อ สามพัน ปี การเดินเรือของพ่อค้าต่างชาติ เส้นทางการค้าและเมืองท่าสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเมืองอู่ทองโบราณ ห้องจัดแสดงชั้นล่าง อู่ทองศูนย์กลางแห่งพระพุทธศาสนา จำลองอดีตประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปี เมืองโบราณอู่ทอง อรุณรุ่งแห่งอารยธรรมไทย ยุคแรกที่ได้รับอิทธิพลทางพระพุทธศาสนาจากอินเดีย จุดกำเนิดวัฒนธรรมทวาราวดี โบราณวัตถุสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา แบบจำลองธรรมจักร และการขุดค้นทางโบราณคดี นอกจากโบราณวัตถุบริเวณด้านนอกยังมีเรือนจำลองของชาวซ่งหรือไทยซ่งหรือชาวไทยทรงดำ กลุ่มชาติพันธุ์สำคัญถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและเวียดนาม สมัยกรุงธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้นถูกกวาดต้อนเข้ามายังราชอาณาจักรสยาม ตั้งบ้านเรือนในเขตจังหวัดเพชรบุรีและขยายไปยังจังหวัดข้างเคียงคือราชบุรี ขึ้นมาถึงสุพรรณบุรี โดยเฉพาะเขตอำเภออู่ทอง อำเภอเมือง อำเภอสองพี่น้อง และอำเภอบางปลาม้า ชาวไทยทรงดำมีภาษาพูดและภาษาเขียนของตนเอง เอกลักษณ์เครื่องแต่งกายสีดำย้อมคราม นับถือผีและวิญญาณบรรพบุรุษ ดำรงวิถีการเกษตรและสืบทอดประเพณีบรรพชนไว้อย่างเหนียวแน่น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองมีโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุไม่น้อยกว่า สี่พัน รายการ สถานรวบรวมความรู้ มรดกอันยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งของมวลมนุษยชาติ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ